You won't get away.
สวัสดีครับนะครับ ขอต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านเลยนะครับที่ได้เข้ามาชมใน Channel อาจารย์อุ้ยไพ่ทาโร่ฟันเฟิร์มนะครับวันนี้นะครับอาจารย์อุ้ยก็รู้สึกแบบดีใจมากนะครับที่ได้มาอัดคลิปหลังสงกรานต์วันนี้ แล้วก็ได้มาดูดวงนะครับของพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเพื่อนๆด้วยที่ทุกท่านนะครับติดตามเข้ามาใน Channel อาจารย์อุ้ยเนาะวันนี้นะครับหลังจากที่ผ่านเทศกาลสงกรานต์มาแล้วนะครับสถานการณ์โควิดบ้านเราก็ยังถือว่าหนักอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่อาจารย์อุ้ยก็ยังเป็นกำลังใจให้กับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับที่รับชม Channel อาจารย์อุ้ยเนาะนะครับในวันนี้นะครับ สิ่งที่อาจารย์อุ้ยจะมาเปิดไพ่นะครับในวันนี้ก็คือจะเป็นนะครับดวงนะครับเจาะลึกนะของแต่ละราศีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเนาะการเงินโชคลาภสุขภาพความรักนะครับหรือว่าการลงทุนแนวโน้มการที่เรากำลังจะลงทุนจะเป็นยังไงนะครับหรือว่าเราจะมีการใช้ชีวิตยังไงนะครับหลังจากช่วงสงกรานต์มาแล้วนะครับ โดยจะดูจากพื้นฐานดวงนะครับว่าพื้นฐานดวงเราเนี่ยหลังจากสงกรานต์ผ่านไปแล้วนะครับหรือว่าเทศกาลต่างๆผ่านมาแล้วนะแล้วก็ดาวเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มย้ายเริ่มเข้าประจำที่เรียบร้อยแล้วก็จะมาชมกันนะครับว่าแต่ละราศีเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวยังไงนะฮะก่อนที่จะชมนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ให้อาจารย์อุ้ยด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับหรือใต้คลิปก็ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้อาจารย์อุ้ยเนี่ยก็เริ่มมีการทำ คลิปนะครับที่เป็นการสักการะแบบบ้านๆเนาะเพราะบางทีเราไปแบบสถานที่ต่างๆเราอาจจะไม่รู้นะครับว่าควรไปเริ่มสักการะตรงไหนนะครับไปแล้วเราควรเตรียมอะไรไปบ้างนะครับอ่ะอาจารย์อุ้ยก็จะมีคลิปนะครับที่เป็นเอ่อตามมายูนะครับหรือว่าตามมามูนั่นเองนะครับ อี พี แรกที่ทำไปเนี่ยก็จะเป็นไปสักการะนะครับที่วิหารองค์พ่อศิวะนะครับที่คูบอนยี่สิบเจ็ดนะครับในเรื่องนี้ก็จะมีอยู่สอง อี พี ยังไงก็ฝากให้ทุกท่านเนี่ยเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับอ่ะตอนนี้อาจารย์อุ้ยเชื่อว่าทุกคนนะครับรอคอยที่จะฟังราศีตัวเองแล้วนะครับเอาเป็นว่าไปเริ่มฟังกันได้เลยครับครับสำหรับชาวราศีมิถุนนะครับนะ หลังสงกรานต์มาแล้วนะครับมาดูดวงเจาะลึกกันนะครับว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะครับโชคลาภสุขภาพความรักนะของชาวราศีมิถุนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะหลังผ่านช่วงสงกรานต์มาดาวเคลื่อนย้ายเพราะอย่างที่บอกนะครับหลายๆคนบอกแล้วว่าชาวราศีมิถุนในห่วงช่วง สองสาม ปีที่แล้วโอ้โหหนักมากนะฮะหนักหนักจริงๆนะฮะหนักแบบ โอ้ลากเลือดเลยทีเดียวนะบางคนอาจจะแบบน้ำตาเล็ดอ่ะก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันนะอาจจะมีอะไรมากระทบกระทั่งก็โอ้ยเยอะแยะนะปัญหาประเดประดังเลยนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนเนาะอืมชาวราศีมิถุนนะคะฟังแล้วเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์อุ้ยด้วยนะครับหรือว่าคอมเมนต์มานะครับมาชื่นชมกันนะครับอาจารย์อุ้ยจะได้มีกำลังใจนะครับในการที่จะทำคลิปต่อให้กับพวกเราในทุกๆเดือนนะครับ อย่างที่บอกแหละบางทีแบบเออมันก็ต้องการกำลังใจอ่ะเออมาคอมเมนต์นิดนึงนะฮะมันก็รู้สึกเหมือนแบบเออเราไม่ท้อนะครับว่ายังมีคนแบบเออติดตามเราอยู่นะครับอันนี้ก็ เป็นธรรมดานะฮะ อ่ะคราวนี้นะครับสำหรับชาวมาฟังกันนะสำหรับชาวราศีมิถุนอ่ะเดี๋ยวมาชมไพ่กันก่อนครับสำหรับชาวราศีมิถุนมีไพ่อะไรกันบ้างไปชมกันเลยนี่นะฮะขึ้นมาแล้วนะสำหรับชาวราศีมิถุนมีไพ่อะไรบ้างมี The Sun ครับผมมี The Sun นะแล้วก็มีห้าถ้วยนะแล้วก็มี Knight of Swords นะฮะแล้วก็มี Knight of Pentacles นะแล้วก็มี Empress นะแล้วก็มี The Hierophant นะครับแล้วก็ยังมี The High Priestess นะครับหรือว่าราชินีพระจันทร์นะ The Lover นะครับแล้วก็ยังมี <coughs> เก้าไม้เท้านะครับก็ยังมีไพ่เจ็ดเหรียญอีกด้วยนะฮะวันนี้ ก็มาฟังกันนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนนะฮะชาวราศีมิถุนนะครับในห่วงช่วงนี้อาจารย์บอกเลยว่าแน่นอนครับเป็นช่วงแห่งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะได้รับสิ่งดีๆนะครับมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะจากก่อนหน้านี้ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกเหมือนแบบโดดเดี่ยวเดียวดายโดนด่าประเดประดังโดนแบบ พระเขาเรียกอะไรปัจจัยภายนอกนี่โอ้ถาโถมเข้ามานะมันรู้สึกเหมือนแบบว่าเออเราทำอะไรมันไม่ค่อยได้ดั่งใจตัวเราเองเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวคุณเองกำลังพยายามทุ่มเทนะคะเพื่อให้ได้เงินมาเพื่อให้ได้เงิน แบบเออส่งต่อนะ เอ่อเพื่อให้ความรักคุณดีขึ้นเพื่อให้ครอบครัวคุณดีขึ้นนะสำหรับชาวราศีมิถุนนะอาจารย์มองว่าในห่วงช่วงนี้นะครับตั้งแต่หลังสงกรานต์มาเลยชาวราศีมิถุนนะครับสามารถแอคทีฟงานที่คุณทำได้เต็มที่เลยนะเออเก่ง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 อ่าเราไม่มีกระดิ่ง โอเคคุณก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับในหลายๆอย่างเลยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะการเงินนะมีเกณฑ์ มีอาจารย์จะพูดเลยมีเกณฑ์ทิศทางที่ดีมากเกี่ยวกับการเงินของคุณนะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยเหมือนแบบ เขาเรียกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นพวกที่ในห่วงช่วงนี้นะมันเหมือนแบบจะตกก็ไม่ตกซะทีเดียวนะอ่าไม่ได้แบบแย่มากนะครับช่วงก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องของการปากมีปากมีเสียงกันทะเลาะกันนะครับให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดให้ดีนะพูดดีเป็นสีแก่ปากเนาะสำหรับชาวราศีมิถุนนะครับให้พูดแต่เรื่องเงินเรื่องเงินเงินเข้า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  หนีเลยจะพูดไม่ดีปุ๊บกำลังจะด่าเลยโอ้ยเงินเอ้ยไอ้ร่ำรวยเฮงเฮงอะไรประมาณเนี้ย พยายามแบบพูดในทางที่ดีเพื่อให้เงินมันเข้ามาหาคุณนะครับวันนี้บางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันก็ต้องเขาเรียกว่าต้องรอนะแต่ตอนนี้นะครับชาวราศีมิถุนเข้ามาถึงแล้วคุณพยายามจับมันไปใช้ นะชาวราศีมิถุนก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ คุณเนี่ยทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะช่วงนี้ทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะมีเกณฑ์ได้เงินจากคนรักด้วยนะคนรักก็หาเงินหาทองมาให้นะใครที่ มีแฟนก็ถือว่าช่วงนี้แฟนคุณก็มีเกณฑ์เปย์นะสำหรับชาวราศีมิถุนหรือ อาจจะรู้จักนะครับคนที่เหมือนแบบได้ร่วมงานได้ร่วมแบบ ลงทุนกันเนี่ยถือว่า สามารถที่จะ support กันทำไปได้ดีเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณมีเขาเรียกว่าอะไรมีโอกาสได้ทีมงานหรือว่ามีโอกาสได้เจอ ลูกน้องหรืออะไรเงี้ยอาจารย์มองว่าทีมงานหรือว่าผู้นำของคุณเนี่ยถือว่าเขาเป็นผู้นำที่ดีเลยนะพร้อมที่จะแบบเออสู้รบแล้วก็ปกป้องดูแลคุณเลยนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะแบบเออมีปัญหาคาราคาซังกันอาจจะไม่ค่อยถูกกันอะไรเงี้ย นะมันก็จะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับนะโดยมากนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนนะอาจารย์จะบอกอย่างนี้นะครับว่าเกณฑ์ชะตาของคุณช่วงนี้ นะ ให้เขาเรียกว่าเอาสิ่งที่ก่อนหน้านี้คุณเคยทำมานะครับเอามาสานต่อให้มันสำเร็จมันจะทำให้คุณมีเงินมีทรัพย์มีรายได้นะครับแต่ตัวคุณเองเนี่ย ประมาณช่วงปลายปีนะอาจจะมีเรื่องที่เหมือนแบบเอออาจจะนอยทำมาสักพักหนึ่งอาจจะเหนื่อยอาจจะนอยให้ระมัดระวังจิตใจของเราให้ดีบางทีตัวเราเองนะชอบนอย อันนี้แตกต่างจากราศีพฤษภเนาะพฤษภเนี่ยเขาจะขัดกันเองแต่เราเนี่ยเหมือนแบบทำไปก็จะนอยแปลความหมายอีกอย่างหนึ่งบางทีทำไปพักหนึ่ง ไฟก็จะมอด แล้วก็จะพรึบขึ้นมาใหม่แล้วก็จะมอดแล้วก็จะพรึบขึ้นมาใหม่ นะเอาเป็นว่าอาจารย์ให้กำลังใจชาวราศีมิถุนอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับว่าให้คุณนะตั้งใจให้นึกถึงครอบครัวถ้าเกิดวันนี้คุณจะทำอ่ะคือแปลความหมายว่าให้คุณนึกถึงเป้าหมายที่คุณจะทำอ่ะอย่างเช่นคุณจะทำเพื่ออ่าคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยคุณก็ให้พยายามแบบ เอ่อเอาเป้าหมายนั้นอะมาให้มันเป็นชัดเจนให้มันมาเป็นแรงจูงใจให้ดึงเราเนี่ยแบบไปประสบความสำเร็จนะครับแล้วตัวคุณเนี่ยจะมีเงินมีรายได้นะส่งต่อนะครับเพราะต่อไปเนี่ยอาจารย์มองว่า ในลองเทอมนะหลังจากนี้เดี๋ยวดวงคุณก็จะค่อยๆขยับดีขึ้นเรื่อยๆนะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวคุณเองนะก็เหมือนเหมือนอาจารย์ต้องพูดตรงๆว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยก่อนหน้านี้จากอาจารย์มองว่าอย่างนี้ดีกว่าเขาว่าโดนกระทบมาเยอะพอกระทบมาเยอะเนี่ยอาจารย์ต้องพูดก่อนนะเขาเป็นลักษณะอยู่สองประเภทคือถ้าบางคนเนี่ยหลุดก็คือหลุดเลยแต่ถ้าบางคนเนี่ย เหมือนแบบเออมีใครที่ช่วงห่วงก่อนหน้านี้มีการไหว้พระสวดมนต์หรืออะไรก็ตามนะอาจารย์มองว่าบุญดีตอนนี้มันก็กำลังค่อยๆทยอยแบบ ทำให้คุณเนี่ยเหมือนมีสติมากขึ้น จากเมื่อก่อนนี้คุณทำอะไรแบบอู้ใจร้อน ฉันต้องทำเลย ฉันต้องเนี่ย ตอนนี้คุณจะทำแบบมีสติมากขึ้น จะแตกต่างจากก่อนหน้านี้ที่คุณเคยเป็นมากขึ้น บางคนเนี่ยอาจจะได้พบเจอคุณในเวอร์ชั่นใหม่ เป็นเวอร์ชั่นที่คุณมีเหตุผล เป็นเวอร์ชั่นที่ เอ้ย คุยกับคุณแล้วแบบ เออ มันมีความชัดเจนมากขึ้นจากก่อนหน้านี้ คุณอาจจะแบบว่าเอ่ออีหลงชงชางพูด แต่ตอนนี้อาจารย์มองว่าของพฤติกรรมหลายๆอย่างของคุณตั้งแต่เหมือนแบบเราโดนกระทบปึ้ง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 มาตลอดก่อนหน้านี้มาตลอดเนี่ย ตอนนี้คุณเป็นลักษณะของดีขึ้น นะ อาจจะจิตใจเย็นลงนะครับ หรือว่าลดเรื่องของการโมโหลง มันก็เลยทำให้ตัวคุณเวลาทำอะไรคุณจะมีสติมากขึ้นนะ แต่บางคนเนี่ยก็เหมือนจม พอเรามีสติบางคนเนี่ยก็จมไปเลย ไม่ได้ทำไม่อะไรเลยนะ ก็ต้อง ให้ตัวเองมี active มี action ที่เป็นเหมือนเดิม ให้ตัวเองมีไฟตลอดเวลา ไม่ใช่แบบว่าพอวันนี้นอยนอยเลยไม่ได้นะครับ แต่คุณก็นอยไม่นานนะ แตกต่างจากคนที่มี เอออาจารย์จำ อ่าอีกแนวหนึ่งอ่ะ คือ อ่าถ้าเขา down เขา down ไปเลย แต่อันนี้มันไม่ใช่เรา อ่า มันไม่ใช่เราอะครับ ที่จะต้อง down ไปเลยเนาะ เพราะยังน้อยอ่ะ คุณก็ยังมองเห็นโอกงโอกาสที่กำลังจะเข้ามา อาจารย์มองว่าชาวราศีมิถุนนะครับ มีโอกาสนะ ได้งานที่ดี ได้ทีมงานที่ดีนะ มีหัวหน้าเนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังทำงานภายใต้หัวหน้าก็ถือว่าหัวหน้าน่ะดีขึ้นนะ ถ้าเกิดใครรออ่ะสมมุติว่าเอออาจารย์รอการเปลี่ยนแปลงงานดีไหม ได้ครับ แต่ว่า โดยมากนะคุณถ้าเกิดในห่วงช่วงนี้เปลี่ยนงานนะก็คือมันอาจจะเป็นในเรื่องของความหงุดหงิดของเรามากกว่านะ แต่ก็ไปดูเรื่องของเงินเดือนละกัน ถ้าเงินเดือนเนี่ยมันส่งปริมาณมากขึ้น คุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงงานได้ หรือเราไปทำแล้วเรารู้สึกชอบนะ มันก็จะทำให้เราไปได้นะ ให้ระมัดระวังอีกนิดนึงก็คือเรื่องของคนมีคู่นะครับ คนมีคู่เนี่ยบางทีคุณอาจจะมัวแต่ทำงาน อาจจะไม่ได้มีเวลาใส่ใจให้ระมัดระวังนะครับ อาจจะมีในเรื่องของมือที่สามนะ ถ้าเขาไม่ชอบคุณเขาอาจจะมีคนที่คุณมาชอบนะครับ หรือว่าเราอาจจะไปชอบคนที่เขามีคู่อยู่แล้วนะ ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ หรือเรากำลังไม่มั่นใจว่าไอ้คนนี้มันมีคู่อยู่หรือเปล่านะครับ อาจารย์ก็จะบอกเลยว่าแน่นอนครับ มันอาจจะมีคู่อยู่แล้ว หรือมันอาจจะมีคนคุยอยู่แล้วนะครับ สำหรับชาวราศีมิถุนนะครับ ให้ระมัดระวังตัวเองอาจจะไปชอบคนที่รักไปรักคนมีเจ้าของอะไรประมาณนี้เนาะ ให้ระมัดระวังตรงนั้นนะ แต่อาจารย์มองว่าก็อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยนะ ให้คุณเอาจิตใจมามุ่งมั่นในการทำมาหากิน เพราะว่าอย่างน้อยไพ่ในเรื่องของเงินของคุณเนี่ยมันก็มากกว่าไพ่ของความรักนะ ถ้าเกิดว่าคุณน่ะสนใจในเรื่องของเงินคุณก็จะไปได้ดีในเรื่องของเงิน แต่ถ้าคุณไปสนใจในเรื่องของของความรักอาจารย์พูดก่อนว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์เสียใจในเรื่องของความรัก อาจจะทำให้ตัวคุณเองนอย แล้วก็หมดอารมณ์ในเรื่องของการที่คุณจะทำอะไรหลายๆอย่างนะ ให้ระมัดระวังในช่วงของปลายปี ให้ระมัดระวังในช่วงของอารมณ์ด้วยนะครับ ว่าเออบางทีเราแบบ เออเนี่ยไปชอบแฟนเขาอ่ะพอไปชอบแฟนเขาแล้วทำไงเขาก็ไม่มาหาเราไม่หาเราทำไงนอยเอออะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่สำหรับคนที่มีแฟนแล้วคุณก็ต้องไม่ใช่มุ่งมาหาเงินอย่างเดียวนะครับวันนี้ก็ให้หันหน้าเข้าหาคุยกันกับแฟนเราด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปสร้างแกลบสร้างกำแพงกับแฟนตัวเองมากเกินไปบางทีมันก็จะเป็นการผลักให้เขาไปเจอคนอื่นแทนที่คุณกับเขาจะได้คบกันอ่ะปรากฏคือยังไงเออต้องมาหักล้างกันมาเลิกกันนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนเนาะนะอาจารย์ก็อยากให้ตัวคุณเองเนี่ยหนึ่ง balance ชีวิตให้ดีนะครับเงินนะเข้ามานะครับแต่เราก็ต้อง manage ในการรับเงินให้ดีแล้วก็ manage ในการบริหารแม้กระทั่งครอบครัวเพื่อนร่วมงานหรือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับของเราให้มัน smooth ได้มากที่สุดการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดคือการทำให้มัน balance หรืออยู่ตรงกลางไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนเนาะอ่ะส่วนในเรื่องของการวางแผนเนี่ยเกณฑ์การชะตาอาจารย์มองว่าตัวคุณนะมันเหมือนว่าวางแผนจากประสบการณ์ตัวเองที่มันผ่านมาแล้วมันเลยรู้ว่าเอออันนี้นะมันไม่ดีคุณก็จะไม่ทำอันไหนที่มันดีคุณก็จะเอาออกมาทำนะครับเพราะถืออาจารย์มองว่าในห่วงช่วงนี้คุณมี เกณฑ์ในเรื่องอาจคุณอาจจะมีเกณฑ์เอาเงินไปลงทุนเยอะนะมีเกณฑ์ใช้เงินในการลงทุนแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ รอออกดอกออกผลนะก็มีเกณฑ์ได้ออกดอกออกผลเหมือนกันนะครับช่วงนี้ก็พยายาม จัดสรรเรื่องของอารมณ์ด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดถามว่าอ่ะบูชาหรือว่าไปสักการะอะไรดีนะครับอันนี้ก็แนะนำนะครับถ้าเกิดเป็นทาง องค์พระพิฆเนศองค์พระศิวะกับพระแม่ปารวตีก็ได้นะครับแล้วก็ไป บูชานะครับอย่างเช่นพระสังกัจจายพระอุปคุตเนี่ยได้นะครับสำหรับชาวราศีมิถุนนะครับก็จะช่วยเสริมเงินเสริมดวงชะตานะสำหรับในเรื่องของความรักก็อย่างที่บอกนะครับพระศิวะกับพระแม่รัศมีนะท่านอยู่เป็นคู่ของท่านอยู่แล้วจะได้เสริมดวงในเรื่องของความรักนะแล้วก็ระมัดระวังนะครับอย่าไปชอบคนมีคู่นะมันจะได้ไม่ต้องทำให้ตัวดวงเรานะไปดวงตกด้วยนะเพราะดวงคุณบางทีแบบพอรักไม่ดีการงานคุณก็อยากจะไม่ค่อยดีด้วยนะก็ให้ระมัดระวังนะครับนะสำหรับชาวราศีมิถุนนะสำหรับคนที่มีคู่นะครับก็อย่าลืมนะครับมัวแต่ทำงานนะให้สนใจคนคู่ของตัวเองด้วยนะถ้าชอบถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์อุ้นด้วยนะครับแล้วพบกันนะฮะสำหรับชาวราศีมิถุนเดือนถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย